หนึ่งสองสาม
จันทบุรี บิ๊กหมอกที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และผู้ช่วยที่ปรึกษาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมรับทราบปัญหาอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายที่ดินทำกินของชาวบ้านที่รุกล้ำในที่ดินสาธารณะทำให้เกิดคดีความและมอบนโยบายให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนายายอามจังหวัดจันทบุรีนายสรพงษ์ศักดิ์สุวรรณปรุงที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมนายพันวสินวิไลแก้วจ่าสิบเอกธนกรสุวรรณปรุง ผู้ช่วยที่ปรึกษาลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตรวจเยี่ยมและมอบนโยบาย ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนายายอามโดยมีนายสุภกิจ จินดาพันธ์นายกอบตนายายอามดรโกศลโมมารองนายกอบตนางขวัญใจวงแหลมสิงห์รองนายกอบตนาละไมสิทธิบุตรรองปลัดอบตรกปลัดอบตนายธีรยุทธ์ชันธมิตรนิติกรนายสิงหาชัยยาผู้ช่วยนายช่างโยธาให้การต้อนรับและร่วมประชุมพูดคุยถึงปัญหาต่างๆในพื้นที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายที่ดินทำกินของชาวบ้านที่รุกล้ำในที่ดินสาธารณะทำให้เกิดคดีความซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของอบตนายายอามนายสรพงษ์สุวรรณปรุง ยังได้พูดถึงจันทบุรีเดินหน้าสู่การเป็นจังหวัดสะอาดอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นจังหวัดที่มีบทบาทของภาคี เครือข่ายที่มีส่วนช่วยให้การบริหารจัดการขยะในพื้นที่ประสบความสำเร็จและมีผลงานดีเด่น หรือวัฒนธรรมในการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนในพื้นที่และมีการให้ความรู้ความเข้าใจของประชาชนในการบริหารการจัดการขยะมูลฝอยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจัดการมูลฝอยชุมชนณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนายามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี ภาพข่าวจรัญบรรยงคสนาจังหวัดจันทบุรีพรเทพขเม่นเขตวิทย์รายงานจากศูนย์รวมข่าวภาคตะวันออกข่าวชัดประเด็นจริงรายงาน
เสร็จแล้วนะ เพราะท่านเอากฎหมายมาคุยผมผมต้องยอมเลยผมก็นิติศาสตร์เหมือนกัน แต่ผมจะมาคุยเรื่องรัฐศาสตร์ให้ยอมช่วยชาวบ้านอย่างไร เนี่ยนี่คือความเป็นลูกหลานผม ที่โดนช้างเหยียบผมก็คนจันทบุรี
อ๋อ ท่านมีท่านเคยเป็นนายอำเภอที่นี่ตั้งแต่ปีปีห้าสองช่วงนั้นผม
ใช่ ใช่ใช่
เพิ่งมาเป็นนายก
ตอนนี้ผม